สวัสดีครับชาว Badness Gamer ทุกท่านอยู่กับผมก้องซ่าครับก็ผมทำช่อง Badness Gamer นะครับก็เป็นสายเกมแนว FPS โดยตรงเลยนะครับผมโดยวันนี้นะครับผมมีกิจกรรมดีๆมาฝากทุกท่านนะครับเป็นงานสัมมนาที่ชื่อว่า 3GH นะครับ Good Game Good Health นะครับภายใต้หัวข้อเล่นเกม Top Form ร่างกายพร้อมลุยครับที่จะมาร่วมปรึกษาครับพูดคุยปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพของเกมเมอร์พร้อมกับผมและผู้เชี่ยวชาญทางด้านการออกกำลังกายครับนอกจากนี้นะครับพอจบงานสัมมนาแล้วเนี่ยเรายังมีเวิร์กช็อปนะครับการทดลองงานในสายอาชีพ shoutcaster broadcast ครับสำหรับน้องๆที่มีความสนใจที่จะทำงานในสายอาชีพนี้นะครับห้ามพลาดโดยเด็ดขาดเลยนะฮะบอกเลยว่าของดีแน่นอนครับโดยสถานที่จัดงานนะครับจะเป็นที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมนะครับตึก 11 ชั้น 2 ห้องกระจกครับในวันที่ 10 มีนา 2566 นะครับเวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปครับและแถมให้อีกนิดนึงนะครับสำหรับใครที่สนใจเกมแนว
Okay.
FPS นะครับทางน้องๆที่จัดงานสัมมนาเนี่ยก็ได้จัดทัวร์นาเมนต์อีกงานหนึ่งด้วยนะครับผมเป็นทัวร์นาเมนต์ของเกม Rainbow Six Siege ครับชื่อว่า ADRENALINESHOT ฝากติดตามกันได้นะครับผม